ว่า
ฮัลโหลครับลุงโอ๊ต
ว่าไง
ลุงโอ๊ตอยู่ไหนเนี่ย
จะถึงแล้วนี่
ถึงแล้ว
แวะเซเว่นเดี๋ยวนี้
ขาดเหลืออะไรไหม
ขาดเบียร์เฮ้ยบอกขาดเบียร์
ขาดเบียร์ได้ขาดเบียร์ได้เดี๋ยวเอาเข้าไปให้
อยู่ทับลานเลยอะเวลาหน้าเนี่ย
เดี๋ยวส่งแมปให้หนูหน่อยนะแล้วมีตะกร้อมีอะไรไหม
ซื้อมาแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวจัดเบียร์ไปให้ ไอสัตว์แล้วเช้าด้วย ไอ้ไอ้อ๋อลืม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 ไอ้ไอ้ต่อ ทำไมนิ่งนิ่งอย่านิ่งสิลูก อย่าบอกนะให้ไปปลุกอีกแล้วเนี่ย ไอ้ควายนี่ไม่รู้จักตื่นโอเคครับเดี๋ยวเราไปปลุกไอ้ไอ้กันต่อนะครับผมนะไม่น่าจะตื่นเพราะว่าผมก็โทรไปนานแล้วนะตอนนี้จะโทรหาลุงโอ๊ตอีกตอนนี้ก็ประมาณอ่าเก้าโมงสิบแปดแล้วนะครับผมเรามีนัดไปตกปลากันอีกแล้วนะครับนะโอ้โหแต่วันนี้ไปไกลตอนแรกจะไปกันแค่ไอ้เขื่อนนฤบดินทร์จินดาแต่ว่าวันนี้ไปไกลเลยโอเคฮะรอเขาส่งแบบส่งอะไรมาให้เรา ไปปลุกไอ้ไอ้กัน let's go เป็นไง ว่าคนอย่างกูสู้ชีวิตวะ เฮ้ยกระป๋อมกระป๋อมโอ้ยโอ้ยเกือบชนกระป๋อม เป็ด เกือบชนกระป๋อมโอ้ยปั่นจักรยานยังชนกระป๋อมอีกเหรอกูวะไหนฮะปลุกไอ้ไอ้กัน ปั่นจักรยานอยู่บ้านแม่งหาจิกนี่ไม่ตื่นกูบอกแล้วให้เปิดเสียงไว้แม่งก็ไม่เปิดจิตเป็ดเอ้ยกูก็ต้องปั่นจักรยานมาตามมึงจะถึงละ ถึงละ ไหนมึงอยู่ไหน ดูกูทิ้งจักรยาน นกดากวิก กดกิ่งก่อน ติ้งนิ่งติ้งนิ่ง จะตื่นไม่ตื่น หึ ไอ้ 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 ฮะ มึงอยู่ไหนอะ อ้าว <laughs> กูเคาะใหญ่เลยเฮ้ยมึงตื่นแล้วเหรอน้อง เฮ้ยรีบอาบน้ำเลยเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันเขาเขาไปทับร้านแล้วรีบอาบเลยนะ
กัดฟันนั่นแต่
เออเดี๋ยวค่อยบอกกูเดี๋ยวไปบอกบนรถรีบอาบเลยนะ ไปเว้ยทุกคนเราไปอาบน้ำกันมึงอาบน้ำเลยนะ
มึงยังไม่อ่านเหมือนกันเหรอ
เดี๋ยวกูจะไปอาบแล้วเนี่ยเร็วๆรีบเลยไปฮะทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะครับผมนะไปเจอกันตอนอาบน้ำเสร็จครับ เร็วๆเร็วๆ เร็วๆเร็วๆ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ อ c เซสซอรี่ บีบตากูอีก นี่ กูไม่ได้เอามอไซค์ไปหรอกแต่กูจะเอาบีโอไปกลัวมอไซค์เล่นที่ของผมก่อนนะผมวันนี้เราเอาไปสองคันเหมือนเดิมนี่ เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็เปลี่ยน พี อี แล้วก็อันนี้ยังเป็นเดิมอยู่ไปไกลหน่อยวันนี้แต่เฮียไอ้ยังไม่มาเลยส้นตีนนี่บอกให้อาบน้ำตั้งนานแล้วยังไม่มาสักทีเดี๋ยวรอมันก่อนเนี่ยทุกคนไอ้ช้าอยู่คนเดียวนี่เป็ดเอ้ย กูละหงุดหงิดไปเจอกัน โอเคครับทุกคนสรุปเราได้เอากระบะไปครับตอนแรกจะเอาบีโอไปแต่ว่าเบ็ดใส่ไม่ได้ถ้าอยากใส่ได้ก็ทุบกระจกหลังออกไม่ก็เอาเกียร์ออกเพราะว่ารถผมมันเป็นเกียร์กระปุกไงแล้วไม่ทิมเกียร์แล้วเกียร์มันใส่ไม่ได้ตอนนี้ก็เลยเอากระบะไปแล้วกันนี่ก็มารับไปไอ้แล้วแม่งไม่โทร แต่กูโทรหอยนี่กูโทรมาไหน ส้นตีนนี่ไม่ออกมาสักที มันช้าทุกเรื่องเลย เร็วๆ เร็วๆได้ไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยก็กูรอมึงกูบอกให้มึงมารับที่
กูถึงหน้าบ้านมึงตั้งนานแล้วไอ้เอ้ย
เอาเหรอ
เร็วๆดิ
เออโอ๊ยมึงเอากระบะป้าไปเหรอ
เออเร็วๆ
โอเคโอเค
ไปไปทุกคนเดินทางกันเลยก็เขาฝากซื้อเบียร์นะครับผมแล้วก็อ่าไส้เดือนนะลืมเลยเดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปละเดี๋ยวเราไปพบกันที่นู่นเลยแล้วกันอยากดูกันแล้วสิไป <laughs> กูคุยกับใครเนี่ยเออไปเร็วๆเจอกัน
สวัสดีครับ ในที่สุดผมก็มาละ
โอ้โห แห้งก่อนจะมาเจ้าตีน
ทำไม เอาไอ้มันก็เป็นเวลานั้นไหนเปล่าวะ
ให้เขาดูเหยื่อดิข้างหลังอะ
ไหนนี่นี่เป็นเหยื่อนะครับ มีขนมปังกับไส้เดือนมั้ง
นี่ วันนี้ที่เราจะไปตกคือเป็นตกหน้าดินนะครับผมตกหน้าดินหมายความว่ายังไงตกหน้าดินคือเราต้องมีตะกร้อคนตกปลาน่าจะรู้ว่าตะกร้อคืออะไรตะกร้อตกปลาที่มีตัวเบ็ดห้อยๆลงมาเป็นราวๆนะครับน่าจะใช้ใช้ไส้เดือนเกี่ยวกับตัวเบ็ดนะครับผมวันนี้ไม่ได้ใช้โฟมละเราไม่อยากหลอกปลานะไม่อยากเอาเปรียบปลา
อ่าฮะ ต้องมี แล้วก็ อ่า
เอาเปรียบเหมือนเดิมแหละ
ไอ้ มันก็ต้องล่ามันอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ฮะอยู่แถวกบินบุรีนาดีนะครับผมที่เราจะไปตกกันจริงๆอ่ะมันชื่อว่าภูทวันรีสอร์ทนะครับผมใครที่เป็น เอฟ ซี ผมอยู่แถวนู้นก็ฝากทักทายฟักเทลกันด้วยนะมันมีที่กลางตรงกลางเต็นท์ด้วยไงเผื่อไอ้ปานจะไปทำคลิปด้วยเราเดินทางกันก่อนฮะเราต้องรีบแล้วเพราะว่าเขารอเราละรอเหยื่อจากเราด้วยนะครับผมไปเจอกัน มึงเห็นไหมมึงเห็นตำรวจตั้งด่านไหม
อืม
กูก็เห็น แต่กูไม่เห็นพรบเรามันขาด เอ้ย
หกสี่นี่สองห้าเท่าไหร่ละหกเจ็ดอ่ะ
หกเจ็ดแล้ว ป้าป้าครับป้าป้าพรบขาดจำหนับเลย ดีนะเสียไปห้าร้อยไม่เป็นไรหรอกยังดีกว่า ล่ำไรหลายๆอย่างนะผมก็เสียไปแล้ว ดีหน่อยมีใบขับขี่แต่ไม่มีใบขับขี่โดนอีกกู
อืม
ยอดมาทุกครั้งไม่เคยโดนมาโดนครั้งนี้
ไหนเลยโดนแล้ว สรุปแล้วก็คือโดนไปห้าร้อยละเซ็งว่ะเอาอะไรล่วงอีก
เบิกกับใครได้บ้างวะ คงต้องเบิกกับตัวเองอะ
กูว่า
โอเคฮะเราเดินทางไปเลยเพราะว่าตอนนี้สายมากแล้ววุ่นวายอะไรพวกนี้อยู่ ชักอะไรก็ไม่รู้ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนี่เรามาพบกับ น้า
ยังเป็ด
ไม่ใช่เรียกน้าตามอันนี้นะน้าจริงๆอะน้ากูจริงๆเนี่ย <laughs> น้ากูจริงๆเนี่ย ครับผมเราถึงแล้วเขาเรียกอะไรนะภูตะวันรีสอร์ทอยู่ติดกับเขาใหญ่เขากางเต็นท์ได้ด้วยใช่ไหม
รีวิวห้องซะด้วย
หายเราไม่รู้เหมือนกัน
กางได้
เรียกค่ารีวิวแค่นั้น
รีวิวห้องซะอีก
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยรีวิวเผื่อเขาจ่ายตังค์นี่ได้มาแล้วนี่หมอตะกลับหนึ่งตัว นี่
ที่ตะไคร่
ติดตะข่ายด้วย
ปลาตาบอด
ปลาตาบอด ตอนนี้นะครับผมเรากำลังเตรียม
เป็นของกลับนะครับ
ของกลับแล้วนี่พี่โอ๊ตจำได้ไหมทุกคน แล้วก็รอบังเบียร์มูโซะแต่ยังไม่มาเดี๋ยวเราเตรียมบงเตรียมเบ็ดลงเฮ้ยไอ้จัดการนี่
โชว์ฝีมือดิ
พี่เพชร
อะไร
หรือว่าเราจะ เอาไปลงบ่อนนู้นพี่
นี่ระดับสั่งการไปนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมของเตรียมเบ็ดก่อน ไม่รู้จะลง
ถ่ายเล่นหรือถ่ายจริงอ่ะ
ถ่ายจริงดิเนี่ย เนี่ยเป็นท่านอาจารย์ผมหลายๆอย่างเนี่ยนะตาเพชร ก็ชื่อตาเพชร ตาเพชรโคกระบอก ชื่อนี้เสียไม่ได้ ไปทุกคนเตรียมของกันมีน้ำท่อมด้วยบอกให้นี่ของแท้
บูดแล้วมั้ง
ไม่บูดนี่ โลโก้นี้
นั่งหลับ
ถ้าคุณถ่ายรีวิวโลโก้แบบเนี้ย
โอ้ยเหี้ยดูไม่รู้เรื่องเลยของ
เอาไปสั่งซื้อกันเอา ไปฮะทุกคนโอ้ยเจอกัน นี่นะทุกคน เบ็ดนะ เป็นลอก ของญี่ปุ่นแล้วก็คัน คันหลัง ถามอะไร ไปนี่อันนี้เป็นตกเขาเรียกว่าตกหน้าดิน
เหยื่อที่เราใช้ก็เป็น
เราใช้นี่ตัวเบ็ดแล้วก็
ตะขาบ
ตะขาบพ่อ
เอ้า เอาลงไปลงไปนะ ระวังตกน้ำนะเว้ย ไอ้ตรงนี้ก็ติดเขาใหญ่เลยนะเว้ยจะบอกให้ เอ้าเอ้า
ก็เขาใหญ่เนี่ยวังน้ำเขียวเขาใหญ่
ดูดู มีพนมมีพนมมือด้วย
ดูดู ดูดู เป็นเป็นพระคาถา เรียกปาวาจึง
ตกตรงไหนวะ
ถึงไหนอ่ะ
เออเพียงก็คิดว่าไปอยู่ตรงนู้นแล้วเมื่อกี้กลางบ่อแล้ว
รอ ผมบอกแล้วผมหมานอยู่แล้วพี่บอยผมมือของจริง
เฮ้ย
พี่เบียร์
ไม่ใช่นั่นพี่โอ๊ต
เบียร์ยังไม่มาใจเย็น
ไอเบียร์ไอเบียร์ตกปลามา เออนี่ไก่โอ๊ตไปทีละหลับทุกที่เลยมัน ไอเบียร์ไก่แบงค์
นี่ฮะนี่ล่อไปไอ้ เอาลงไป เออตีไปเลย มึงมึงตีเบ็ดเหมือนตีอย่าปลอมนะไอ้ต้นตีนถีบตกน้ำ มึงขึ้นมามึงขึ้นมากับกูเนี่ยข้างบนนี่มาบนบกเนี่ย โอเคครับทุกคนตรงนี้เราก็ลงเบ็ดละเดี๋ยวรอทำของเรานี่ คณะทำให้ เอาขนมดีกว่า ดูเอ็นดิ ดีดไปไหนเลยดีดน้อยขายนะครับ
ร้อยหนึ่ง
ไม่มีข้าวกินแล้ว
ไปให้บอย
ซื้อเบ็ดหมด
บอยซื้อไหม
ซื้อร้อยเดียวจ่ายเลย
โอ้เอาเก็บไว้ก่อนนะงั้น
เอาไหม
โอ้ยมีเหรียญด้วย คืนนี้เจอกันดิ <laughs> โอเคครับทุกคนรอปลาแดกอะ รอปลาแดกกันแหละไป มาแล้วครับสองแต้มนับเป็นสอง
มาแล้วนะครับ
ใหญ่ใหญ่เล็กน้ำหมดใช่ไหมพี่ยศ
ใช่แล้ว
ใหญ่เล็กน้ำหมด
ขอแค่เป็นปลาเท่านั้น
นี่ครับเอาไป
มาแล้วอะ
ปล่อยมันโตปล่อยมันโต วันหน้าค่อยมาเอาใหม่
ต่อหน้าต่อตาเลย
โอ้ย
ตามไม่ได้
ไม่โตไม่โต
และไอ้นี่ล่ะ
เดี๋ยวผมจะย้ายหมายไปตรงนู้นนะครับไปกูวะ ไปถ่ายกูมา
ไปไปดิไป
ตามมา
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรา เดินไปข้างในกัน กูบอกเลยรถน้ำแบบโคตรแรงคันเนี้ย
อะไรอะไร
<laughs> แรงมากคันเนี้ย
ตัวจี๊ดเลยนะ
ตัวจี๊ดพี่เจมเคยพา
เขาบอกว่าเขาจะมีบ้านพักด้วยนะเว้ย
เออเขาบอกน้าบอกคืนละแปดร้อย
ก็ต้องตกปลาเนาะแต่ชวนพวกไอ้ปลามาดีกว่า
น้าบอกคืนละแปดร้อย
ใช่ก็ถูกถูกจริงนะ
อืม
ดูปลานิลตาย เนี่ยอยากได้ตัวเท่านี้เห็นไหมได้บ้านหลังนี้นะ
มีเป็ดด้วย
เป็ดพ่อของหง หงเนี่ย
เอาเหรอ เอายี่คุณนึกว่าเป็ด ตกได้สองบ่อ บ่อนี้ที่เราตกตรงนู้นเมื่อกี้แล้วก็ตรงนี้
ลองฝั่งนี้กัน
ลองดิเออเผื่อปลานั่นนั่นนั่นขึ้นแล้ว
เห็นแล้ว
ปลามันเยอะนะปลาเขาบอกปลาเขามีแต่ปลาใหญ่เยอะ
โอ้ น่าเมื่อกี้ นอนอึดตรงนั้นตัวหนึ่งโคตรใหญ่เลยปลานิล
เออนั่นแหละไซส์นั่นเลยแหละ
ตัวเดียวน่าจะได้ตัวเดียวสองโล แล้วก็เอาออกได้แค่ตัวเดียว
ใช่เหรอ นะฮะเดี๋ยวรอฮะ
รอปลานะครับ
เบิ้ล รอ รออะไรรอความอดทน <laughs> ไปจ่องั้นเขาเขินมาดี เขาเป็นช่างซ่อมรถนะเว้ยแต่แค่ตกปลาแล้วนิดหน่อย
เออตกปลาได้นิดหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วโดนแล้วไอ้
ไอ้เชี่ยเอ้ย
หลุดไปแล้ว
จริงๆ
ฝั่งนี้มีนี่มาเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงย้ายดิ
อย่าเพิ่งดีใจเย็น เฮ้ยมันกินปลากินจริงๆเลยเนี่ย
เมื่อกี้คันงอเลยนะนะ
เออขั้นงอเลย ฝั่งนี้น่าโดนนะ
ที่ดีนะที่เมื่อกี้ยังไม่กดตัดอะ
อายเขา ดูตัวใหญ่ไม่กินว่านี่แหละ
วัด วัดสปากฉีก
ดู
เหมือนหลังบ้านเราเลยไอ้ พอได้ทอด ปล่อยเลย
โอ้
ไปไปบอกแม่งนะ
มึงเอาแม่มาที่ล่ะ
วัดจะฟุบเลยเมื่อกี้
ทำได้หักอะเมื่อกี้เนี่ยเอา ทำไมของกูนิ่งอยู่
ขันหักอะไรมึง
นั่งลงต้องนั่งลง ต้องอยู่กับพื้น โอ้โหโทรศัพท์ดีนะมึงเฟี้ยงลงน้ำไปทีดิ
อุ้ยเหี้ย มึงกดปิดเสียงเลย
นั่นนี่
ตรงนั้นมันเป็นปลาอะไรวะน่ะ
ข้างๆ
น่ะเห็นไหมมันขึ้นดีๆตรงนั้นน่ะ
ตรงนู้นน่ะขึ้นเยอะฝั่งนั้นน่ะ
เออ ไปลองดูไหม
ไปเดินไปฝั่งนู้นไหมนะ
มันขึ้นดีนั่นแหละเป็นต้นไม้หรือเปล่า
เราเดินไปอีกฝั่งนึงครับเพราะว่า ฝั่งนี้เป็นมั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 นต่อแต่ว่ามันเป็นตัวเล็ก
ใช่นะ มึงถ่ายใครเนี่ย
ถ่ายกูเองนี่แหละ รอบบ่อเลยเว้ยเรา
ต้องนี้
ฮะ
ต้องนี้แหละ
อย่ายุ่งได้ไหม
เอ้ากูผิดอะไร
ดินโคตรเละอะ
ลงไปแล้วผักบุ้งวกลงไปนะ
<laughs> น้าเดิน
หายไปเลย
<laughs> กำลังจะพูด <laughs> ระวัง
เฮ้ยหลุมมันอยู่นี่หรือเปล่า
ใช่ไหม มันไงแฉะแล้วเริ่มแฉะแล้ว
เดินเดินอยู่ๆปุ๊บลงไป
ไม่รู้เหมือนกัน ไหนลงไปดู
อะไร
ลงไปดูในน้ำเนี่ย
บ้า ไม่รู้ลึกกูเปล่าลงไปหายทำไง
เนี่ยได้แน่นอนผักบุ้ง
ผักบุ้งไอ้ได้ยินไหม
สรุป
ได้แน่นอนผักบุ้ง
มาตกปลาได้ผักบุ้งกิน
อืม
โอ้
นี่แค่นี้พอ
โอ้โห
โห
โดนหัวปากปากกระเด็นเลยอ่ะ โดดกัน
โดดกันละนาวเลย
เฮ้ยน้ำมันไม่ลึกหรือเปล่าวะ
ไม่ลึกนะลงไปแค่นี้เอง
นั่นน่ะนั่นดินนั่นเลยนะ
แอบแอบตกบ่อเขาอะฟิวนั่น ฟิวแอบตก อ่ามึงมาหากูหา มึงย่องไปแบบนั้น <laughs> มึงย่องเกินไป
มันขึ้นบ่อยนะครับทุกคน ทุกคนมันกดแบบขึ้นบ่อยจัดอะ
สติ๊ปไปแบบนั้นแหละมึงไม่กลัวให้ใครได้ยินเลยมั้ย
เอาไม่ได้ยินไม่ได้เดี๋ยวป้ามันได้ยินว่าเราพูดอะไรกัน
โอ้ ไอ้กลับไปเลย
พื้นที่บ้านของเราอะ
โอเคครับ ตอนนี้
อะไรอะ
เรากำลังเปลี่ยนมอง มองนี่มองนี่มองนี่บอกิน
ตรงนี้
บอนี่บอดีนะครับผมเราจะไปอ่าใกล้ๆกบินบุรีแล้วกันเขาเรียกอะไรตลาดอุดมสุข อืม
อุดมซีฟู้ด
<laughs> พี่ขุย โอเคฮะไปฮะ
มึงจะไปร้านบุฟเฟ่ต์ไง
อยู่ไอ้ระยองอ่ะ ไปฮะเดี๋ยวเราเดินทางไปอีกหนึ่งที่ครับผม ไปลองเทสกัน ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราถึงหมายที่สองแล้วแต่ว่าลงแค่สองคันก่อนลอง ไม่รู้ว่ากินดีหรือเปล่าเพราะว่าเป็นบ่อที่สามไร่ใกล้เขาเลี่ยงซาน
ตอนนี้เห็นเขารีวิวไอ้ อืม
<laughs> อยู่ติดโรงงานอะไรไม่รู้ อุตสาหกรรม มีรีสอร์ทรีสอร์ทด้วย แต่ไม่น่านอน เดี๋ยวลองดูอีกสักแป๊บนึง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มันก็เงียบอยู่ ปลาน่าจะพักกินข้าวอยู่
ไม่เห็นรีวิวเลย
ครับผม
ปากก็กินข้าวไม่เหนื่อย
ปลาพักกินข้าว
ไปเหนื่อย
อยู่ไหนเนี่ย
เราเลยแต่เรายังจะกินข้าวเลย
โอเคฮะ ปลากินข้าวแล้วเราไม่ได้กินข้าวสิ
ไปเรื่อย
โอ้โห
ๆร้อย
โอ้ตายแล้ว
เราต้องกินหรอก
โอเคฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณสิบนาทีแล้ว เมื่อกี้ได้มาตัวหนึ่งตัวนี้น้อยเหมือนเบบีหลังบ้านน่ะทุกคนจำได้ไหมแต่ว่าเดี๋ยวรอปลาใหญ่ก่อน ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าแต่ก็ต้องรอตอนนี้ก็ให้ไอ้แล้วก็พี่ชายคนหนึ่งไปซื้อของกินนะครับ เราก็รอ ขอตัวใหญ่เบิ่มๆนะ ไป
ครีมกับเช็ดมาดิ
มาแล้วครับหนึ่งแต้มฮะ ของใครนี่
ขันหน้าเขา
ขันหน้าเขาแต่ว่า ปลาเรา ปลาเราเอาเก็บเลยน้องปลาเรา ปลาเราเลย
นี่ไม่มีข้าวแดก
เออเอาปลาเรา
ใส่หลังรถเลยไหม
ใส่ถุง ใส่ถุงนะ
กูว่าเขารู้อ่ะ
เขาดูอยู่เขาบอกเอาได้แล้วเหรอเขาบอกงี้
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ
โคตรแจ่มอ่ะปลานิลนะฮะไซส์น่าจะไม่ถึงโล
โลนึงโลนึงได้
ไม่ถึงก็ กินอยู่ข้างๆนี่ ขึ้นรถเลย
เราไม่เป็นไร เออเราจ่ายตังค์แล้ว เราแรงกัน
มาแล้ว
มาแล้วหนึ่งตัว ได้แล้วหนึ่งแต้มฮะวันนี้เรานับหนึ่งเลยเพราะว่าถึงขั้นเราแต่ว่าเราจ่ายตังค์เราเอา
อย่าดุกดิก
นี่นี่นี่เอาเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
อย่ากระดูกกระดิกถ้าไม่อยากตาย
มาแล้วฮะแต้มที่สองครับ ตัวกำลังทอดตัวนี้ อู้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 ตะคุบตะคุบมัน มาแล้วครับแต้มที่สองฮะ
ไอ้ทำอะไร
ชั่วโมงละตัว
ไอ้ ไอ้ทำอะไร
มึงทำอะไร
ยืนจืด
โอเคฮะเดี๋ยวเราสู้กันต่อครับตอนนี้กำลังมันเลยแต่ได้เวลากลับบ้านแล้วเนี่ยชอบปลาชอบกินเวลากลับบ้านเนี่ยไม่รู้เป็นไร
มันมันเลยได้บันนี้กี่ตัวแล้วได้หลายตัวอย่าง
สองตัว
เอาเบ็ดอีกไหมล่ะ
พอแล้ว พอแล้วเอาแค่นี้พอ มาละ สองอ้วนคู่หู กลับมาแล้ว นี่ครับทุกคนที่ตามหาบางเบียร์อยู่อยู่นี่มาแล้ว
ไม่รู้ทำอะไร
แล้วตอนนู้นทำทำอะไร
ไม่รู้ตกปลา
ใส่อะไรเต็ม
จะตกหกเลย
เป็นแผ่นๆน่ะ
ทุ่นทุ่น
รุ่นอัจฉริยะ
เอารองเท้าไหมล่ะ น่ะตัดตัดเอ้ยนะตรงนี้น่ะ
ดีป่ะ
เท้ามึงนี่ไง
ว่ายน้ำดีด้วย
ช้างดาวอย่างเดียวนะเว้ยเท้า
โอ้นานละ โอเคครับทุกคน หมดความอดทน
ผมน้อยใจ
กิน กินบ้างไม่กินบ้าง ปะปนกันไป ใช่ไหมลุงโอ๊ต ใช่ นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านแล้ววันนี้ ก็ขอบคุณมากๆที่รับชมกันจนจบนะครับผมใครรับชมไม่จบเป็นเรื่องพ่อมึง Go home ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็เอาไปให้ดูแล้วนะอย่าหาว่ากูหลอกอีก
ตลาดไหนอ่ะ
สามสี่ <laughs> โอเคครับไว้เจอกันครับบ๊ายบายใครอยากดูอีกก็คอมเมนต์มา หนุกๆกันไป
กลับไป
ก่อนกลับครับเอาไปตัวหนึ่งไป ให้ชมให้ชม มาแล้ว
ใหญ่ใหญ่
มาแล้ว เก้าสิบห้าโลตัวเนี้ย กินทั้งหมู่บ้าน
ไอ้เหี้ยแดก ช่วยหน่อยดิ แดกอยู่เบ็ดคันเดียว
มึงไม่ขึ้นกระไดเว้ยควาย
ไม่ทำไม่ได้
ไอ้มึง ไอ้มึงไอ้มึงขึ้นลงไป
ลงไปเหมือนเดิม
ทำไมวะเนี่ย ไปลงไปลงทางนู้นเนี่ยปวดปวดข้อขา
เรียบร้อยฮะ ได้มาอีกหนึ่งตัว
อู้ตัวเดียวไอเบียร์ เบียร์ตัวเดียวที่กินเบ็ดเราเลย
เป็นหนึ่งแต้ม
ที่กินเบ็ดพี่เมื่อกี้นี่เลย
ตัวที่ขาดเนี่ย
ตัวเบ็ดยังคาปากอยู่เลยนี่
ใช่ฮะ เอาดี
นี่ไงตัวเบ็ดยังคาปากอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหม
โอ้ยหิวนี่หว่ามึงหิวนี่หว่า
ของแท้นี่มา
ครีมไปไหนวะ
ไปฮะ สุดยอดวันนี้ได้สามแต้มสี่แต้มห้าแต้มหกแต้มอืม นับนับหมดไปเจอกัน
อันนี้ทำอะไรครับ
ตกปลาครับ
โอ้ยมาแทนที่กะโกคือกะโกไอฮะ
โก เจม เอ็น ที ฮะ จาก ไอ เอ็น ที
นี่ได้กี่ตัวนะ
อ๋อยังครับ